โอ้ยละนอ แล้วแม่นาที่คงขันเมืองเวียงจันทน์สะพานกาย เมืองทาบอหนองคายจอมมานี่อยู่ฝั่งน้ำจอมมานี่อยู่ฝั่งน้ำสังงามหายกายสะพานสังงามหาย กายสะพานหวานข้าลม เอ้ยเอ้ยเอ้ย น้อม แล้วสะพานทองสองฝั่งน้ำงามตะงานปานสวรรค์พ่อแม่เอ๋ยแข็งเวียงจันทน์หนองคายกายสะพานไปแล้วเป็นเมืองท่องเมืองแก้วริมโขงต่างสองฝั่งสายแม่น้ำอุทกังบ่มีย่ามสิเหือดแห้งไหลเลื่อยดอกเอื้อยใส เปรียบประดุดดังใดคือจังสายใจสองฝั่งขัวเล่าไทยดังสายนาทีน้ำจิตใจตรงกันขามใสงามพ่อป่านแวนแม่นละเด้อบาดนี้ทำนายไว้ดอกแม่นจริง ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเท่าเก่าโบราณว่าสิมีสะพานทองของงามพ่อป่านแต้มเล่าวกับไทยสิหัวแย้มแนมดูเด้อพ่อใหญ่หาบคือหน้ากองใช้จอต่อคุณเพิ่นบอกไว้พวมสิจอว่าบ่มา พวกไฟฟ้าสองฝั่งริมนาทีสิอยู่ดีกินดีบ่ได้มีภัยหายทางเชียงรายเสียงลุงเสียงแสนแดนตำแถวสามเหลี่ยมทองคำเศรษฐกิจสิก้าวหน้าขายค่าเบิ่งบ่เป็นทางฝั่งลาวก็ตื่นเต้นตื่นเต้นจนตลอดฮอดเมืองจีนถึงสิบสองปันนาต่อกันฮอดเมียนมาโง่ลงมาทางไตเสียงตุงคุ้งป่าหลวงน้ำท่าบ่อแก้วแถวน้ำดอกแม่คุงเมืองเสียงของอยู่ทรงทรง ทรงทรงฝากฟังทางขวาเมืองเสียงคำเสียงกลางได้อยู่ทางไทยพีเขาคีรีขวางขันติดกันกันระวางอำเภอปัวทงสร้างอยู่ทางกำดอกต่อแดนรอเขตแค้นแดนดานทางเมืองไทยให้ข้ามไปหากันดอกส่งขายสินค้าถ้าวังผาให้เอื้อเฟื้อทั้งอำเภอบ่อเกลือสันติสุขทุกทีแถวเมืองนานในสุขีข้ามไปมาหาพี่น้องทางกำแม่แจลิมเจ้ายามิดอิ่มซิมคือเก่าคือหลังสะพานทองน้องคายกายเวียงจันแล้วอุตรดิตถ์หน้าแหวแถวลำน้ำปาดชาติการด้านซ้ายใหญ่ตั้งตาฟังเมืองบ้านลมเก่าเศร้ามีเรื่องเย็นซุ่มสามาคีบ้านอาฮีท่าดีมีปากลายสายน้ำไส้บุรีตรงกันขามอย่าลืมคำบุญสวง สั่ง น้อแม่นอให้คือเก่าคือหลังเด้อพ่อลุงและแม่ป้าขายค่าให้ฮักกันมาฟังนี่ไปฟังนั่นเนี่ยคือดังเดียวกันศาสนากะถือพุทธดังเดียวกันแท้ส่วนภาษาหรือแสสำเนียงกินอยู่เบาจังไดกะฮูคือดำว่าดังกันแม่นแม่คงสิขีดกันกันระวังพรมแดนยินเสียงลำเสียงแคนในขีดเทนบุญสวงหลวงต่อหลวงได้จับมือกันแล้วแก้วสิขึ้นไส้งอนเล่ากับบอนประเทศบ้านขันลาหันหน่อยสีนางเมืองขันลานหน่อยสีนางเมืองขันเหลืองเหลื่อมแม่นสองใสลาวไทยเฮา เอ้ยเอ้ยน้อม แล้วโลกสิได้สร้างเครื่องลือกระเดืองสะพานทองสองฝั่งขวาไทยลาวสิส่งขายสินค้าเศรษฐกิจสินำหนาอินโดจีนสิสิ้นไงจอต่อคุณเพิ่นบอกไว้คนเฒ่าเพิ่นเล่ากันเพิ่นว่ากบเขียดห้องอยู่สองฝั่งริมโขงฝูงปลาบึกปลาสวยสิอวยหัวขึ้นเมื่อพุ่นเจ้าตอนบุญสิมาเยี่ยมแขนสันยาวเท้าลินการฟ้าตีนแดงฟ้าสถานบ่มียานดอกย้อนไผ สร้างเผือกได้สิเข้าสู่หลวงพระบางผ่านสว่าเสียงทองเข้าสู่เวียงจันทน์แล้วแถวหน้าแหวผู้เลือทาลีเมืองเสียงคานด่านซ้ายสบายบางดอกยางดีให้คิดเห็นตั้งแต่กี้สีสองหักลาซาใส่เศรษฐากับมหาจักรพรรดิได้ห่วมกันขันสร้างมาจากกรุงศรีพุ่นอโยธยาบูปาข้ามผู้พาเก่าสันคันติตั้งดอกต่อกันได้สร้างธาตุขอดมันสัญญาลักษณ์พระไมตรีเอิ้นธาตุสีสองหักต่อมาหอดเดียวนี้หลายร้อยปีมาแล้วลาวไทยเฮาใจซื่อถือเป็นหลักยึดมั่นสำคัญยิ่งดอกสิ่งดีสีสองหักว่านี่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สาบานสีโนทกแห่งล่าซาเจ้าพวกไทยเฮาหลานเลนหล่อนสังวรใจเอาโหลดไปเล่ากับไทยเป็นพี่น้องถ้าผองเสือดอกเผาเดียวน้ำโขงไหลคดเลี้ยวมาตั้งแต่เมืองจีนพากันอพยพได้ล่วงเลยมาพี่ได้เป็นพันปีแล้วไทยลาวคือน้องพี่สามัคคีกอดมันกันไว้ อย่าห่างเหินเสียงสังเอิญบุญสวงลำกับแคนพวกแฟนๆเมืองลาวให้เอาน้ำเนเดออายเมืองปากลายตรงกันขามสานาคามอยู่ง้อยฟังเมืองบ่อแตนแก่นเท้าอยู่แก่ส่งดอกตุงของเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเก่าแต่โบราณเมืองเสียงคานอยู่ทางขวาแม่โขงกวางขันมีนิทานจาเว้าว่าเสียงคานนำจอบหมอบยิ่งว่าตั้งแต่กี้คนเฒ่าเพิ่นเล่าจาเลยกงหนาแบนใส่ผามองล่องธนูแผงลิดใส่หินผาตังเห็นแต่วังเบิ้นน้ำไหลตูนแก่งไก่ไหลไปตกแกงฝ่าผาตังตาฟังโขงเมืองปากส้มมันนักอยู่ทรงทรง ทรงทรงบอนโขงตรงโคดงูลงไปทางสังคมรอผู้ผ่านใหม่เสียงน้ำไหลตนทางวังหินกลอ่างหัวใจลุบอ่างหม่างทางโอเอากระสันตกลงไปบอนบันถึงอ่างป่าบึกบอนน้ำตกท่านทองอยู่รอของทางไตเสียงน้ำไหลตนทางทางเหือกระจอดทาทางฟังเล่ากะหาป่าเอาแขนศอกหอยของได้โห่ห้องเข้าใส่กัน แล้วแม่นแม่โขงสิขีดขันตันกะสร้างหัวมันแต่ว่าความสัมพันธ์บ่ห่างกันพ่อกอยถอยลงมาทางไตเวียงจันทน์สีเสียงใหม่กำลังหุงกำลังใสเศรษฐกิจจิลูดลุงคุ้งฟ้าได้สากันบ้านกองนางวานันตุงหาดทาของพระอินทร์ใกล้ดอนจันเนลมิดฟังบักนาวหน้าลอมห้อมลงมาทางไตพ้นสาธาบอเชิญเจ้ามาพบพ่อยำข่อยเนเดอเห็นธาตุหลวงตั้งเธอเลอเธอเลออยู่กำไฟเวียงจันทน์โขงวัดไตสีไข่สีหุงเฮืองเลืองเหลื่อมทาบักเฟืองอยู่ทางไตดอนแตงดอนตำพวกเกษตรกรรมปลูกบักแตงบักเต้าหอมขัวดอกถั่วงาไปเยี่ยมยามเด้อแม่ป้ามาฟังทั้งหนองคายบ้านปะโคเวียงคุกแลกวนวันพร้อมจอมมานีสีแก้วสะพานทองตองตะงานข้ามไปถึงหมู่บ้านคันนาแลงสำแตงเอาคันนาแลง สำแตงเอาใสเป็นเงา เอ้ย โอ้ย น้อม แล้วสบายดีบ่หมูเจ้าเว้ากะมวนนวลหูเมืองหนองคายเวียงจันทน์ซากันนอดังกองสะพานทองเสร็จสิ้นดินลาวสิเฮืองหุงฝูงพ่อลุงและแม่ป้าสิมีนาดอกซืนบานพญานาคอยู่น้ำไตตำบาดาลจุดบังไฟไซโยโฮกันนำพร้อมพากันหอมกันเฮารักษาเอาบ้านน้องพี่ผูกความหักสามาคีผูกไม่ตีขอดมันเดพันลอยดอกกัวปีไปฟังพุ่นมาฟังพี่เป็นน้องพี่เสมอกันความสำคัญคือกฎหมายให้รักษาเอาไว้ลงไปไต่พ้นพิสัยบ่อนคนซาพญานาคยกหน้ามาเยี่ยมดอกเบิงมองจนซื้อเสียงดังก้องท่องเที่ยวท่อท่อท่อเดือนสิบเอ็ดวันเพ็ญอังอซอซองแม่น้ำของวันนั้นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่พญานาคจุดบังไฟคนสิหายโศกเศร้าเมืองบ้านสิสุมเย็นเป็นที่น่าตื่นเต้นถ้าพิสูจน์ก็มาเห็นสะพานทองไทยลาวข่าวดังพ่อปานฝ่าโง่ลงมาทางใต้บึงการปากขาดฟังเสียงทาดทาตองดังกองแกงอาคงผู้เขาควายตันคงนงเป็นหมอกขัวนัวเหลียวไปทางเมืองลาวเอากระสันแสนกันเมืองปากสั้นตรงกันคำไม่มายามเดินห้องพี่บึงของหลวงบุงคาตุงคามปากกระดิ่ง เจ้าได้กินปลาปิ้งอย่าลืมแก้วแพ้วผักได้กินแกงปลาบึกยาสิลืมบักหอยกีผูกไม่ตีกันไว้ไทยลาวให้มันแกนมาจับมือถือแขนทั้งนุ่มสาวและผู้เฒ่าความเบาให้คล้องกันกำไฟนั้นทาแขกเมืองหินบุญตรงบันแพงหน้าเขทาอุเทนอยู่ทางไตน้ำสงครามไหลตกหันลำของกองสะดันถาดสีโขดอยู่ฟังนั้นง่อยตังตาฟังโคงเมืองนครพนมมันหนักอยู่ทรงทรง ทรงทรงง้อยฟังทางขัวโคตรตะบุญน้ำดื่มซื้อเมืองแต่ข้าวกีเขาคีรีขวางขันซ่อนกันเป็นลันลันเห็นแต่ผู้ผาสั้นสูงสลับทับซ้อนสะอ่อนอูเอากะสันแข็งคำมวนว่านั่นคือสิมวนนอย่ำบุญนอเมนอเชิญไปยามเด้อคุณขาฟังไทยกะใจกวงฟังหมอลำบุญสวงอย่าลืมเด้อพวกทานธาตุพนมตั้งตะงานอุลังคาธาตุเจ้าคนสิบายอยู่บ่เศร้าเดือนสามเพ็งเด้อหมู่เจ้าเชิญมาพบประสบกันปูชนีสำคัญตั้งแต่โบราณพุ่นไปห้อมบุญกันตอนอย่าลืมเด้อพวกท่านข้ามไปมุกดาหารสารพันเครื่องใส่ไปขาดอกเปลี่ยนกันแข็งสวรรค์นะเขตนั้นมาตลอดฮอดเซปูนข้ามดอนตาลสนุมานบ่อนเฮือนหินตั้งให้เจ้าพายเรือขามกงพนังบ่อนสร้างนั่งเข็มมาลาดอยู่ใต้ไปขาแห้งสบายเป็นเมืองน้องและอ้ายเย็นซุ่มสุขีให้อยู่ดีกินดีบังมีเงินล้านจอต่อกุนเด้อท่านสุขสำราญอีพ่อใหญ่หาบคือหนากองใช้คนสิสุขทุกทวนนาลุงป้าสิซื่นบานบ้านสิได้ต่อบ้านงามตะงานสีวิไล เล่ากับไทยสามัคคีสิอยู่ยงคงทีผูกไม่ตีเหนียวมันสายสัมพันธ์อย่าได้ห่างอย่าได้หมางเบื่อหน่าให้มาเยี่ยมซองเบิ่งกันบ้านปากแซงนาแวงนั่นพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ถึงย่ำตุดสงการจีเล่าสงองค์เจ้าคนมาห่มมาเต่าลาวไทยทั้งสองฝั่งแกงตะงานอยู่ฝั่งซ้ายมาส่งน้ำดอกความกันทั้งสองคอนดอนบักเกือว่านั่นกันระวังกลางโขงเป็นภูเขาสูงสัน ความดอนสะคอนอ่อมห้อมลงไปปานสางทางงามบ่น้ำแลนมีแต่ก่อแต่แกงแสงสิวได้ลิ้วตาโง่ลงมาไฟใต้สีเมืองใหม่คงเจียมปากน้ำมูลเมืองอุบลดานเดิมผาแต้มสารวันเดหัวแย้มคงเสโดนพี่น้องเก่าไปเยี่ยมยามเด้อหมู่เจ้าสาวเสือแค่คนข้ามซองเมกกะพลลวงใส่เมืองพิบูลไปซื้อขายง่ายมือให้คองคือกันแท้แว่ลงมาถึงห้องพ้นท้องเมืองเก่าจำปาสักของเฮาเมืองอุบลเป็นพี่น้องของเขาตั้งแต่หึงเปิงหีดบ้านก็คือเก่าคือหลังให้ไปมาหายามทรงขายสินค้าสามพญาเศร้าส้นสร้างอินโดจีนสีเย็นซุ้มกองบักแข้งสีลันตุ้มกองบักแข้งสีลันตุ้มสิหายกุม แม่นสื่นใจสิหายกุม แม่นสื่นใจไทยลาวเอ้ย โอ้ ย นอม